ว่าจั่งใด หั้นก็ลืมเปิดกล้องจ้ะเพื่อนๆ ลืมเปิดกล้องก็เฮ็ดใหม่จ้ะเพื่อนๆ สิรีบพาเพื่อนๆมาเข้า เพิ่นเป็นมาม่าบ่แม่นของไทยจ้า ของไทยก็สิเส้นหยองๆจ้ะ เส้นหยองๆก็สิปื้อก้อนละน้อยๆจ้ะ ก้อนละน้อยๆก็ต้มสิเหิงๆเนี่ย ต้มสิเหิงๆเนี่ย เพิ่นเป็นเส้นที่นุ่ม นุ่ม นุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ นุ่มยากอยู่จ้ะ เส้นแบบนี้บ่คือแบบหยองๆแบบของไทยจ้ะ แบบมาม่าของไทยจ้ะ อันนี้เพิ่นก็สิ นั่น นุ่มยากอยู่จ้ะ เส้นแบบนี้บ่คือแบบหยองๆแบบของไทยจ้ะ แบบมาม่าของไทยจ้ะ อันนี้เพิ่นก็สิ นั่น กินแบบมีน้ำนี่ล่ะพี่น้อง กินแบบมีน้ำนี่ล่ะ กินแบบมีน้ำจ้า อ้าว คันลงต่ำแล้วก็อาเดิมของเพิ่นจ้ะพี่น้อง บ่ปรุงแต่งหยังจ้ะ ไม่ผัก ไม่ก้อนละน้อยๆจ้ะ ก้อนละน้อยๆก็ต้มสิเหิงๆเนี่ย ต้มสิเหิงๆเนี่ย เพิ่นเป็นเส้นที่นุ่ม นุ่ม นุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ นี่ไม่ไข่จ้ะพี่น้อง เอารสชาติของเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง ห่อละ 10 บาทนี่ก็ได้ ร้านอาหารอันญี่ปุ่นร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บจ้ะเพื่อนๆ ยายลีมักใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นสิเป็นมาม่าแห้งมั้ง แต่ว่ายายลีบ่อัน พี่น้องอันเคยเข้าบ่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้จ้ะเพื่อนๆ ยายลีเข้าดูอยู่ ก็บ่แม่นอาหารอันญี่ปุ่นร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บจ้ะเพื่อนๆ ยายลีมักใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นสิเป็นมาม่าแห้งมั้ง แต่ว่ายายลีบ่อันเปื่อยเร็วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่นก็สิเปื่อยยากนิดจักหน้อยจ้ะ ก็อาจสิเฮ็ดเป็นน้ำจ้ะ กินแห้งๆ เดี๋ยวคาคอผู้เฒ่าจ้ะ อิหยังลงไปนี่เนาะ ไอเพิ่นขึ้นโทรศัพท์เด้พี่น้อง ไอขึ้นโทรศัพท์ก็เป็นฝ้าเด้พี่น้อง เดิมของเพิ่นจ้ะพี่น้อง บ่ปรุงแต่งหยังจ้ะ ไม่ผัก ไม่ ปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรส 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 เปื่อยเร็วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่นก็สิเปื่อยยากนิดจักหน้อยจ้ะ กะน้อง มัน น้ำมัน รอเส้นนุ่มจ้ะเพื่อนๆ รอเส้นนุ่ม เพิ่นนุ่มยากอยู่เด้ ดูจ้ะเพื่อนๆ เหิงๆ เข้าเทื่อนึง ร้านญี่ปุ่นร้านนี้ก็ได้จ้ะ อันน้อยน้อยหนึ่ง ก้อนหนึ่งก็น้อยหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรส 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 น้อง น้ำมัน น้ำมัน รอเส้นนุ่มจ้ะเพื่อนๆ รอเส้นนุ่ม เพิ่นนุ่มยากอยู่เด้ ก้อนละน้อยๆ จ้ะ ก้อนละน้อยๆ ก็ต้มสีหึงๆ เนี่ย ต้มสีหึงๆ เนี่ย เพิ่นเป็นเส้นที่นุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรสจ้ะพี่น้อง ปรุงรส ปรุงรสจ้ะพี่น้อง เอ้ย หน้าตาก็ได้พี่น้อง หน้าตาก็ดีพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาเปื่อยนี่จักหน่อย ปิดไว้คราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปิดไว้คราวหนึ่ง อาหารอันญี่ปุ่นร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บจ้ะเพื่อนๆ ยายลีมักใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นสิเป็นมาม่าแห้งมั้ง แต่ว่ายายลีบ่อัน ปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรส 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 เปื่อยเร็วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่นก็สิเปื่อยยากนิดจักหน้อยจ้ะ ก็ปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรส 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 ไอเพิ่นขึ้นโทรศัพท์เด้พี่น้อง ไอขึ้นโทรศัพท์ก็เป็นฝ้าเด้พี่น้อง เดิมของเพิ่นจ้ะพี่น้อง บ่ปรุงแต่งหยังจ้ะ ไม่ผัก ไม่ก้อนละน้อยๆ จ้ะ ก้อนละน้อยๆ ก็ต้มสีหึงๆ เนี่ย ต้มสีหึงๆ เนี่ย เพิ่นเป็นเส้นที่นุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ อาหารอันญี่ปุ่นร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บจ้ะเพื่อนๆ ยายลีมักใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นสิเป็นมาม่าแห้งมั้ง แต่ว่ายายลีบ่อันเปื่อยนี่จักหน่อย ปิดไว้คราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปิดไว้คราวหนึ่ง ก้อนละน้อยๆ จ้ะ ก้อนละน้อยๆ ก็ต้มสีหึงๆ เนี่ย ต้มสีหึงๆ เนี่ย เพิ่นเป็นเส้นที่นุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ไอเพิ่นขึ้นโทรศัพท์เด้พี่น้อง ไอขึ้นโทรศัพท์ก็เป็นฝ้าเด้พี่น้อง ว่าจั่งใด หั้นก็ลืมเปิดกล้องจ้ะเพื่อนๆ ลืมเปิดกล้องก็เฮ็ดใหม่จ้ะเพื่อนๆ ยายลีพาเพื่อนๆ มาเข้า สิเฮ็ดเป็นน้ำจ้ะ กินแห้งๆ เดี๋ยวคาคอผู้เฒ่าจ้ะ อีหยังลงไปนี่เนาะ ร้านอาหารญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆ ร้านที่ยายลีเคยเข้านี่ล่ะ ไม่ไข่ไม่ผักจ้ะพี่น้อง เอารสชาติของดั้ง ไว้จักคราว ปิดไว้จักคราวจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสจ้ะเพื่อนๆ ปรุงรส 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 กินแบบมีน้ำนี่ล่ะพี่น้อง กินแบบมีน้ำนี่ล่ะ กินแบบมีน้ำจ้า อ้าว คันลงต่ำแล้วก็อายเพื่อนเขาร้านอาหารญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆ อาหารญี่ปุ่นก็ก้อนน้อยๆ จ้ะเพื่อนๆ ว่าหั้นลืมเปิดกล้อง <laughs> พี่น้อง ไว้จักคาว ปิดไว้จักคาวจ้ะเพื่อนๆ เปื่อยเร็วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่นก็สิเปื่อยยากนิดจักหน้อยจ้ะ ก็เดิมของเพิ่นจ้ะพี่น้อง บ่ปรุงแต่งหยังจ้ะ ไม่ผัก ไม่ไข่จ้ะพี่น้อง เอารสชาติของเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง ห่อละ 10 บาทนี่ก็ได้ ร้านอาหารญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆ ร้านที่ยายลีเคยเข้านี่ล่ะ ไม่ไข่ไม่ผักจ้ะพี่น้อง เอารสชาติของดั้งว่าจั่งใด หั้นก็ลืมเปิดกล้องจ้ะเพื่อนๆ ลืมเปิดกล้องก็เฮ็ดใหม่จ้ะเพื่อนๆ ยายลีพาเพื่อนๆ มาเข้าอาหารอันญี่ปุ่นร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บจ้ะเพื่อนๆ ยายลีมักใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นสิเป็นมาม่าแห้งมั้ง แต่ว่ายายลีบ่อันรสจ้ะพี่น้อง ปรุงรส ปรุงรสจ้ะพี่น้อง เอ้ย หน้าตาก็ได้พี่น้อง หน้าตาก็ดีพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตารสจ้ะพี่น้อง ปรุงรส ปรุงรสจ้ะพี่น้อง เอ้ย หน้าตาก็ได้พี่น้อง หน้าตาก็ดีพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาเปื่อยเร็วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่นก็สิเปื่อยยากนิดจักหน้อยจ้ะ ก็เพิ่นเป็นมาม่า บ่แม่นของไทยจ้า ของไทยก็สิเส้นหยองๆ จ้ะ เส้นหยองๆ ก็สิเปื่อย ร้านอาหารญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆ ร้านที่ยายลีเคยเข้านี่ล่ะ ไม่ไข่ไม่ผักจ้ะพี่น้อง เอารสชาติของดั้ง กินแบบมีน้ำนี่ล่ะพี่น้อง กินแบบมีน้ำนี่ล่ะ กินแบบมีน้ำจ้า อ้าว คันลงต่ำหลายก็อายเพิ่นขึ้นโทรศัพท์เด้พี่น้อง อายขึ้นโทรศัพท์ก็เป็นฝ้าเด้พี่น้อง ก้อนละน้อยๆ จ้ะ ก้อนละน้อยๆ ก็ต้มสีหึงๆ เนี่ย ต้มสีหึงๆ เนี่ย เพิ่นเป็นเส้นที่นุ่ม นุ่ม นุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ อายเพิ่นขึ้นโทรศัพท์เด้พี่น้อง อายขึ้นโทรศัพท์ก็เป็นฝ้าเด้พี่น้อง เปื่อยนี่จักหน่อย ปิดไว้คราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปิดไว้คราวหนึ่งน้อง น้ำมัน น้ำมัน รอเส้นนุ่มจ้ะเพื่อนๆ รอเส้นนุ่ม เพิ่นนุ่มยากอยู่เด้ อายเพิ่นขึ้นโทรศัพท์เด้พี่น้อง อายขึ้นโทรศัพท์ก็เป็นฝ้าเด้พี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ สิเฮ็ดเป็นน้ำจ้ะ กินแห้งๆ เดี๋ยวคาคอผู้เฒ่าจ้ะ อิหยังลงไปนี่เนาะ ก้อนละน้อยๆ จ้ะ ก้อนละน้อยๆ ก็ต้มสีหึงๆ เนี่ย ต้มสีหึงๆ เนี่ย เพิ่นเป็นเส้นที่นุ่ม นุ่ม นุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ สิเฮ็ดเป็นน้ำจ้ะ กินแห้งๆ เดี๋ยวคาคอผู้เฒ่าจ้ะ อิหยังลงไปนี่เนาะ เดิมของเพิ่นจ้ะพี่น้องบ่ปรุงแต่งหยังจ้ะ ไม่ผักไม่ก้อนละน้อยๆจ้ะก้อนละน้อยๆก็ต้มซีงหึงเนี่ย ต้มซีงหึงเนี่ยเพิ่นเป็นเส้นที่ นุ่มนุ่มนุ่มยากไปจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆเปื่อยเร็วจ้ะเพื่อนๆอันนี้เพิ่นก็สิเปื่อยยากไปจักหน้อยจ้ะ ก็แซ่บบ่พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆอาหารอันญี่ปุ่นร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บจ้ะเพื่อนๆอย่าลืมมักใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นสิเป็นมาม่าแห้งมั้ง แต่ว่าอย่ารีบบ่ดูจ้ะเพื่อนๆเหิงๆเขาเทื่อนึง ร้านญี่ปุ่นร้านนี้ก็ได้จ้ะ อันน้อยน้อยหนึ่ง ก้อนหนึ่งก็น้อยหนึ่งจ้ะเพื่อนๆเปื่อยนี่จักหน่อยอะปิดไว้ข้าวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปิดไว้ข้าวหนึ่งน้อง มันน้ำมัน รอเส้นนุ่มจ้ะเพื่อนๆรอเส้นนุ่ม เพิ่นนุ่มยากอยู่เด้ ก้อนละน้อยๆจ้ะก้อนละน้อยๆก็ต้มซีงหึงเนี่ย ต้มซีงหึงเนี่ยเพิ่นเป็นเส้นที่